วันนี้ครับผมมีข่าวดีสำหรับคนที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้านหลังแรกในช่วงนี้นะครับ เพราะธนาคารออมสินครับเขาออกสินเชื่อสำหรับการซื้อบ้านหลังแรก โดยจุดเด่นที่สำคัญที่สุดของสินเชื่อตัวนี้นะครับคือเขาให้ดอกเบี้ยคงที่ 3 ปีเลยนะครับ 3 ปีนี้เนี่ยหมายความว่าเราไม่ต้องกังวลเลยครับว่าดอกเบี้ยจะขึ้นจะลงนะครับหรือจะขยับไปอีกมากขนาดไหน เพราะเราได้คงที่ถึง 3 ปีเลย และนอกจากนั้นครับสินเชื่อตัวนี้ครับยังผ่อนต่ำนะครับผ่อนเริ่มต้นล้านละ 4,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสินเชื่อเคหะสำหรับบ้านหลังแรกของธนาคารออมสินชุดนี้นะครับในปี 2566 นี้ จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง เงื่อนไขการเข้าร่วมอัตราดอกเบี้ยนะครับเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ทุกคนฟังอย่างละเอียดในคลิปวิดีโอนี้เลยครับ ก่อนจะเข้าไปฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ความรู้การเงิน อสังหาริมทรัพย์ และสินเชื่อที่จะมีออกมาอีกทุกสัปดาห์นะครับ สวัสดีครับ ผมวินอิทธิศักดิ์นะครับ วันนี้ครับมีข่าวดีมากๆนะครับสำหรับคนที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้านหลังแรกก็อย่างที่เล่าไปนะครับว่าธนาคารออมสินครับออกสินเชื่อเคหะสำหรับการซื้อบ้านหลังแรกออกมาครับซึ่งผมต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสินเชื่อที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆครับเพราะเขาให้ดอกเบี้ยคงที่ 3 ปีนะ ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยดอกเบี้ยคงที่ของธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยหาแทบไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันค่อนข้างปรับตัวเป็นขาขึ้นมาเยอะตั้งแต่ต้นปีแล้ว ดังนั้นข้อแรกครับดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้ ถ้าเราได้ดอกเบี้ยคงที่จากสินเชื่อเคหะบ้านหลังแรกไปเนี่ยต้องบอกว่ามันจะทำให้เราลดภาระดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายไปเยอะเลยครับถ้าดอกเบี้ยมีการปรับตัวขึ้นอีกนะซึ่งนอกเหนือจากเรื่องดอกเบี้ยนะครับผมว่ามันมีอีกหลายอย่างที่น่าสนใจมากๆและสำหรับคนที่จะวางแผนซื้อบ้านหลังแรกในช่วงนี้ ผมว่าคลิปนี้ครับทุกคนห้ามพลาดมากๆเลยนะแต่ก่อนจะไปคุยถึงรายละเอียดผลิตภัณฑ์นะครับเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะสำหรับมือใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาฟังครับยังไม่มีความรู้อะไรเลยเนี่ยอยากจะอธิบายการคิดดอกเบี้ยบ้านนะครับหรือว่าดอกเบี้ยสินเชื่อที่อยู่อาศัยให้ทุกคนฟังกันก่อนนะครับเล่าแบบนี้ครับว่าการคิดดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านเนี่ยเขาจะมีวิธีการคิดที่เรียกว่าลดต้นลดดอกครับหรือว่า effective rate หลักการคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกเนี่ยคิดง่ายๆแบบนี้ครับก็คือดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายนะครับจะคิดตามเงินต้นคงเหลือครับยกตัวอย่างเช่นตอนแรกสมมุติเราไปกู้บ้านมาล้านหนึ่งใช่ไหมครับยอดหนี้เราล้านหนึ่งดอกเบี้ยคิดจากยอดหนี้คงเหลือคือ1ล้านบาทดังนั้นหมายความว่าช่วงแรกดอกเบี้ยเยอะมากครับเพราะคิดจากเงินต้น1ล้านหนึ่งแต่สมมุติเราผ่อนไปเรื่อยๆครับผ่อนไปสักพักสักพักสักพักแล้วเนี่ยยอดหนี้เหลือสัก 500,000 แล้วทีนี้ครับดอกเบี้ยไม่ได้คิดจากล้านแล้วนะแต่คิดจาก 500,000 บาทคือเงินต้นคงเหลือครับเงินต้นเยอะดอกเบี้ยจ่ายเยอะเงินต้นน้อยดอกเบี้ยจ่ายน้อยเป็นประมาณนี้ซึ่งโดยปกติแล้วครับดอกเบี้ยบ้านเนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นครับหมายความว่าดอกเบี้ยบ้านเนี่ยเขาจะอยู่ในเรทที่ถูกในช่วง3ปีแรกโดยส่วนมากเป็นแบบนี้นะครับ3ปีแรกธนาคารต่างๆจะมีโปรครับดอกเบี้ยค่อนข้างถูกซึ่งณปัจจุบันนี้ครับดอกเบี้ย3ปีแรกอยู่ที่ประมาณ 3.5 3 จุดปลายๆอยู่ที่ประมาณนี้นะครับซึ่งพอมันกระโดดไปปีที่4 5 6เนี่ยดอกเบี้ยมันจะขยับขึ้นแล้วครับกลายเป็นแบบ6 7% ประมาณนี้เนาะดังนั้นย้ำว่าเวลาเราไปเลือกธนาคารเพื่อที่จะกู้บ้านนะครับเราอาจจะพิจารณาดูแค่ดอกเบี้ยในช่วง 3 ปีแรกก็พอนะครับเพราะว่าหลังจาก 3 ปีเนี่ยเราก็จะมีวิธีการไม่ว่าจะเป็นรีไฟแนนซ์หรือว่า retention นะครับเพื่อขอปรับลดดอกเบี้ยอยู่ดีนะซึ่งไอ้ดอกเบี้ยช่วงโปรโมชั่น 3 ปีแรกที่เราคุยกันอยู่เนี่ยนะครับมันจะแบ่งได้เป็นอีก 2 กลุ่มครับคือดอกเบี้ยแบบ fix กับดอกเบี้ยแบบลอยตัวนะครับเริ่มแบบ fix ก่อนนะดอกเบี้ยแบบ fix เนี่ยครับคือดอกเบี้ยที่เขากำหนดมาให้เราเลยครับว่าเฮ้ยปีที่1 you เอาไปเท่านั้น ปีที่2 you เอาไปเท่านั้น ปีที่3 you เอาไปเท่านั้น หมายความว่าดอกเบี้ยจะไม่มีการปรับขึ้นปรับลงเลยครับถึงแม้ว่าธนาคารจะมีการปรับดอกเบี้ยเงินกู้หรือปรับดอกเบี้ยอะไรก็ตามถ้าเราเลือกดอกเบี้ยแบบคงที่หรือ fix ไว้นะครับเราจะได้ดอกเบี้ยตามที่ตกลงกันตามระยะเวลาที่กำหนดเลยครับแบบต่อมานะครับจะเป็นดอกเบี้ยที่เรียกว่าดอกเบี้ยลอยตัวครับซึ่งดอกเบี้ยประเภทนี้เนี่ยจะไม่ได้คงที่เหมือนแบบ fix นะแต่เขาจะกำหนดมาครับเป็น MRR ลบนะครับโน้ตนิดนึงครับ MRR คือดอกเบี้ยเงินกู้นะครับสำหรับลูกค้ารายย่อย Minimum Retail Rate นะครับจำไว้แค่นี้พอนะฮะซึ่งดอกเบี้ยลอยตัวเนี่ยครับเขาจะบอกเป็นแบบ MRR -5 MRR -4 MRR -3 ครับนั่นหมายความว่าถ้าช่วงไหน MRR ธนาคารต่ำเราก็จ่ายดอกเบี้ยต่ำถูกไหมครับแต่สมมุตินะครับมีการปรับตัวขึ้นของ MRR ธนาคารเนี่ย MRR จาก 5 กลายเป็น 6 กลายเป็น 7 แบบนี้ครับเราก็ต้องจ่ายภาระดอกเบี้ยมากขึ้นดังนั้นนี่เป็นความแตกต่างนะครับสำหรับดอกเบี้ยลอยตัวชุดหนึ่งแล้วก็ดอกเบี้ยแบบคงที่ชุดหนึ่งนะครับเข้าใจไหมครับถ้าเกิดว่าใครเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจมาบอกข้างล่างคอมเมนต์หน่อยนะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วงงๆไม่เข้าใจเลยนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์คำถามมาข้างล่างคลิปวิดีโอได้เลยครับซึ่งผมอยากบอกทุกคนนะครับว่าตั้งแต่ต้นปี 2566 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับแทบจะไม่เหลือดอกเบี้ยคงที่อยู่ในตลาดสินเชื่อแล้วนะครับเพราะอะไรครับเพราะต้นปีที่ผ่านมานี้เนี่ยมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายและการปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้มาตลอดครับนั่นหมายความว่าถ้าธนาคารเขา fix ดอกเบี้ยคงที่ไว้เนี่ยมันจะเป็นต้นทุนของเขาที่เขาเพิ่มขึ้นนะครับดอกเบี้ยเงินกู้พุ่งไปแล้วแต่เขายัง fix อยู่เลยแบบนี้ธนาคารพาณิชย์ต่างๆครับเลยเอาดอกเบี้ยที่เป็น fix ออกไปครับเพื่อลดความเสี่ยงนะครับของธนาคารเองนะแต่นะครับก็ต้องบอกว่าสินเชื่อเคหะสำหรับบ้านหลังแรกที่เรากำลังจะคุยกันในคลิปนี้ครับกลับให้ดอกเบี้ยคงที่ถึง 3 ปีเลยนะครับเนาะดังนั้นหมายความว่าปี 66 67 68 นะครับไม่ว่าดอกเบี้ยเงินกู้จะขึ้นไปอีกขนาดไหนก็ตามนะฮะเราก็จะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกังวลแล้วนะครับเพราะดอกเบี้ยเราถูก fix ไว้แล้วน่าสนใจเลยใช่ไหมครับดังนั้นครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียด Product นะครับของสินเชื่อเคหะสำหรับบ้านหลังแรกจากธนาคารออมสินกันครับสินเชื่อตัวนี้นะครับชื่อว่าสินเชื่อเคหะสำหรับบ้านหลังแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นกันก่อนนะครับสำหรับจุดเด่นนะครับก็คืออัตราดอกเบี้ยเนี่ยเขาให้คงที่ 3 ปีแรกนะครับอยู่ที่ 3.99% ต่อปี นั่นหมายความว่า 3 ปีแรกนี้ย้ำอีกทีครับ เราไม่ต้องกังวลเลยนะว่าดอกเบี้ยเงินกู้ MRR ดอกเบี้ยนโยบายจะปรับไปมากขนาดไหน เรามีหน้าที่จ่าย 3.99% ต่อปีคงที่ 3 ปีแรกนะครับ จุดเด่นที่2นะครับคือยอดผ่อนต่ำครับยอดผ่อนเนี่ยล้านละ 4,000 บาทต่อเดือนในช่วง 3 ปีแรกครับอันนี้น่าสนใจครับก็คือปกติเนี่ยเขาจะต้องผ่อนอยู่ที่ประมาณบ้านนะครับบ้านล้านหนึ่งเนี่ยจะผ่อนอยู่ 6,000 ถึง 7,000 บาทนะครับแต่สินเชื่อเคหะสำหรับบ้านหลังแรกตัวนี้นะผ่อนเริ่มต้นล้านละ 4,000 บาทถูกไปเกือบประมาณ 40% เลยนะครับดังนั้นมันก็ช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้กับเรานะครับแต่ผมแนะนำแบบนี้ครับถ้าเป็นไปได้นะถึงแม้ว่าผ่อนถูกล้านละ 4,000 นะแต่ผมก็อยากให้เราเอาเงินเก็บส่วนต่างนะครับมาโปะชำระหนี้นะครับเพื่อที่หนี้บ้านเราจะได้หมดเร็วขึ้นแล้วก็ประหยัดดอกเบี้ยมากขึ้นด้วยซึ่งเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกนะครับ จุดเด่นข้อที่3นะครับคือเขาฟรีค่าจัดทำนิติกรรมสัญญาแล้วก็ค่าบริการสินเชื่อนะครับแล้วก็สุดท้ายครับเขาสนับสนุนค่าจดจำนองให้อีกด้วย ผมถึงบอกไงครับว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยครับสำหรับสินเชื่อเคหะสำหรับบ้านหลังแรกตัวนี้นะครับต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติผู้กู้กันนะครับสำหรับผู้กู้นะครับจะต้องเป็นผู้ที่ฝากเงินประเภทเผื่อเรียกของธนาคารนะครับแล้วก็มีอายุครบ 20 ปีขึ้นไปนะครับและเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ผ่อนชำระแล้วเนี่ยจะต้องไม่เกิน 70 ปีนะครับมีอาชีพและรายได้แน่นอนนะครับถ้าเป็นกลุ่มพนักงานประจำไม่ห่วงครับทั้งราชการพนักงานเอกชนรัฐวิสาหกิจกลุ่มนี้ผมไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ครับแต่กลุ่มที่จะมีปัญหานิดหน่อยครับก็อาจจะเป็นกลุ่มฟรีแลนซ์คนทำอาชีพอิสระเจ้าของกิจการเนี่ยนะครับก็ต้องเตรียมพร้อมดีๆนะก่อนไปกู้ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานรายได้นะครับหลักฐานการทำกิจการอะไรต่างๆเนาะซึ่งขอไม่พูดในคลิปนี้ละกันนะครับแต่ผมทำคลิปแล้วล่ะว่าสำหรับเจ้าของกิจการฟรีแลนซ์เนี่ยถ้าจะเตรียมพร้อมก่อนกู้ต้องเตรียมยังไงบ้างเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคอมเมนต์วิดีโอนี้ให้ครับทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูอัตราดอกเบี้ยกันนะครับย้ำว่าสินเชื่อที่จะเห็นต่อจากนี้สำหรับกรณีการซื้อที่อยู่อาศัยหลังแรกซื้อบ้านซื้อคอนโดหลังแรกเท่านั้นนะครับดังนั้นการสร้างไม่เกี่ยวนะครับการรีไฟแนนซ์ไม่เกี่ยวการกู้ต่อเติมไม่เกี่ยวนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีบ้านไม่มีที่อยู่อาศัยเลยแล้วเพิ่งจะซื้อเป็นหลังแรก first time แบบนี้ถึงจะได้ดอกเบี้ยตามตารางนี้นะครับ จากตารางนี้ครับเราจะเห็นว่าเขาไม่ได้กำหนดวงเงินกู้นะหมายความว่าไม่ได้มีเพดานราคาครับว่าต้อง2ล้าน3ล้าน4ล้านก็สามารถกู้ได้หมดนะครับเนาะโอ้ค่อนข้างดีเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูจากตารางนะครับจะเห็นว่ามันแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับจะเป็นฝั่งที่ทำประกัน MRTA นะครับกับแบบที่ไม่ทำประกัน MRTA นะครับขยายความนิดเดียวครับประกัน MRTA คือประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อครับก็คือประกันที่คุ้มครองวงเงินกู้บ้านนี่แหละนะซึ่งโดยตามกฎหมายแล้วครับเราสามารถทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับแต่แน่นอนครับการทำประกัน MRTA เนี่ยจะช่วยให้ดอกเบี้ยหรือเงื่อนไขต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโอเคกว่านะครับเนาะก็ลองไปพิจารณากันนะ เริ่มตั้งแต่ฝั่งที่ไม่ทำประกัน MRTA ก่อนนะครับสำหรับดอกเบี้ยปีที่ 1-3 ครับในกรณีไม่ทำนะก็ยังได้ดอกเบี้ยคงที่อยู่ครับแต่จะอยู่ที่ 4.490% ต่อปีนะครับและปีที่ 4 เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นดอกเบี้ยลอยตัวและเห็นไหมลอยตัวคือ MRR ลบ 1.250 นะครับซึ่งเฉลี่ย 3 ปีครับจะอยู่ที่ 4.490 สำหรับกรณีที่ไม่ทำประกัน MRTA นะครับ ลืมบอกไปครับว่าข้อมูลณปัจจุบันที่ผมใช้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ MRR ของธนาคารออมสินตอนนี้อยู่ที่ 6.745% นะครับข้อมูลณวันที่ 10 เมษายนปี 2566 นะครับทีนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูแบบทำประกัน MRTA บ้างนะครับปีที่ 1-3 นะครับดอกเบี้ยคงที่ 3.99% ต่อปีนะครับและปีที่ 4 เป็นต้นไปนะครับอยู่ที่ MRR ลบ 1.25% เท่ากันนะครับดังนั้นจากข้อมูลดอกเบี้ยที่เล่าไปนะผมว่าเราต้องมาพิจารณาเองครับว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยเราควรทำประกัน MRTA หรือเปล่าแต่ผมก็แนะนำอย่างนี้ครับถ้าเกิดว่าวันนี้เรายังไม่มีหลักประกันไม่มีเงินสำรองหรือไม่มีประกันชีวิตอื่นๆเลยเนี่ยการทำประกัน MRTA ควบคู่กับการกู้ซื้อบ้านเป็นอะไรที่ work นะครับแล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่ควรประมาทนะซึ่งถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยครับเราไม่สามารถผ่อนชำระหนี้บ้านก้อนนี้ได้แล้วเนี่ยเราจะได้มีหลักประกันที่ทำให้บ้านหนี้บ้านหลังนี้นะครับมันมีคนมาจ่ายแทนเราโดยที่ภาระอันนี้เนี่ยมันไม่ส่งต่อไปถึงคนด้านหลังนะครับเนาะก็ลองพิจารณาดูนะฮะ ต่อมาครับนอกเหนือจากเรื่องนะครับอัตราดอกเบี้ยก็มีเรื่องเงินงวดผ่อนชำระอีกนะอย่างที่บอกไปครับ3ปีแรกเนี่ยเริ่มต้นผ่อนล้านละ 4,000 บาทนะครับถ้า2ล้านก็ 8,000 3 ล้านก็ 12,000 นะครับในช่วง3ปีแรกเอาง่ายๆแบบนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากรู้ว่าบ้านที่จะซื้อราคาเท่าไหร่ครับให้เอาจำนวนเงินที่เราจะซื้อครับเช่นถ้าบ้าน 1.5 ล้านนะครับก็เอา 1.5 แล้วก็คูณกับ 4,000 เข้าไปครับก็จะได้ออกมาว่า3ปีแรกเราต้องผ่อนประมาณเท่านั้นต่อเดือนแหละนะครับโนก็ลองไปคิดคำนวณกันนะซึ่งเขาก็บอกนะครับว่าตั้งแต่ปีที่4เป็นต้นไปเนี่ยเงินผ่อนเนี่ยจะเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับซึ่งผมก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับว่าเวลาเราจะวางแผนการเงินเพื่อที่จะซื้อบ้านเนี่ยเราอย่าไปใช้ตัวเลขล้านละ 4,000 แบบนี้นะครับเราเห็นแบบนี้โอเคมันดีครับเพราะว่ามันได้ลดค่างวดช่วงแรกๆแต่การคำนวณเนี่ยเราควรจะเผื่อตัวเลขไว้ครับเช่นล้านนึงเนี่ยก็คิดเหมือนเดิมที่ผมบอกตลอดครับล้านละ 6,000 แบบนี้ดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยในการวางแผนเนาะและระยะเวลาการเข้าร่วมโครงการนะครับของสินเชื่อเคหะสำหรับบ้านหลังแรกชุดนี้นะครับสามารถยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่เห็นคลิปนี้เลยนะไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมปี 2566 นะครับก็คือเกือบปลายปีเลยนะครับและจะต้องจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จนะครับภายในวันที่ 29 กันยาปี 2566 นะครับและนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับของโครงการสินเชื่อเคหะสำหรับบ้านหลังแรกจากธนาคารออมสินในปี 2566 นี้นะครับ เป็นไงครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการนะครับ ลองพิมพ์คำว่าสนใจมาบอกกันหน่อยนะครับ จะได้ดูว่าในช่วงปีนี้มีใครที่วางแผนจะซื้อบ้านกันเยอะขนาดไหนนะครับ ซึ่งจริงๆสำหรับผมนะฮะผมก็ถือว่าเป็นอีกโครงการจากทางภาครัฐที่ดีมากๆนะครับที่ออกดอกเบี้ยบ้านแบบคงที่ 3 ปีมาให้นะครับ เรียกว่าก็ช่วยลดภาระช่วยลดความกังวลใจให้กับประชาชนได้เยอะเลย ก็ต้องขอบคุณธนาคารออมสินมาณที่นี้ด้วยนะครับที่ออกโครงการดีๆแบบนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ผมก็ย้ำอย่างนี้ฮะว่าสุดท้ายแล้วฮะการซื้อบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยเราอยากจะให้เอาเรื่องโปรโมชั่นเงื่อนไขพิเศษอะไรต่างๆ เป็นเกณฑ์รองนะครับในการตัดสินใจ แต่เกณฑ์หลักในการตัดสินใจเนี่ยผมอยากให้เรายึดเอาเรื่องความพร้อม การเตรียมเรื่องการจำเป็นนะครับความจำเป็นความพร้อมของเราเป็นหลักนะครับ ว่าวันนี้เราจำเป็นต้องซื้อหรือเปล่า วันนี้เราพร้อมจะซื้อหรือเปล่านะครับมาเช็คเรื่องเงินดูบัญชีรายรับรายจ่ายดูเรื่องสภาพคล่อง คิดพวกนี้เสร็จแล้วครับไอ้เรื่องโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยผมว่ามันเป็นปัจจัยเสริมที่มาสนับสนุนครับ การซื้อบ้านเป็นการวางแผนระยะยาว เป็นการเดินทางระยะยาว 30-20 ปีนะครับ อย่ารีบตัดสินใจอะไรเกินไป เพราะกลัวตกรถกลัวตกขบวนนะครับ เพราะสุดท้ายถ้าเกิดกู้มาแล้ว ซื้อมาแล้วผ่อนไม่ไหวเนี่ยคนที่ต้องเหนื่อย คนที่ต้องรับภาระก็คือเราแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ไม่มีใครมาร่วมรับภาระด้วยเนาะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครนะฮะกำลังสงสัยลังเลฮะว่าจะซื้อบ้านดีไหมจะตัดสินใจเลยดีหรือเปล่านะครับ ผมเนี่ยได้ทำคลิปวิดีโอนะครับชื่อว่า how to ซื้อบ้านหลังแรก ก็จะไล่ step มาเลยครับว่าตั้งแต่ก่อนจะซื้อคิดยังไง วางแผนเรื่องเงิน วางยังไง เลือกทำเลทำยังไง มือหนึ่งมือสองดูยังไง คือผมว่าผมทำค่อนข้างละเอียดแล้วก็ครบทุกมิติเลยนะครับเนาะดังนั้นสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะไปคุยกับใครไปปรึกษาใครไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงอะครับผมอยากแนะนำว่าลองเสียเวลาสักประมาณชั่วโมงกว่าๆครับลองไปดูคลิปนี้ก่อนนะ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปฟรีครับ ทุกคนก็สามารถดูได้ฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ เดี๋ยวลิงก์เนี่ยผมทิ้งไว้ข้างล่างคอมเมนต์วิดีโอนี้ให้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาจนถึงช่วงท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับ สุดท้ายก่อนจากกันไปครับ ผมฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ รวมถึงตอนนี้ในช่องผมนะครับมี YouTube Membership Program แล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะ support นะครับอยากจะเป็นกำลังใจสนับสนุนให้ช่อง ก็สามารถร่วมมาเป็นสมาชิกนะครับแล้วก็สนับสนุนทางช่องได้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ